พ้นพาแห้งๆนี่ยามันล่มไั้เนาะเออยามล,ล่มละลมแห้งบอกว่าอยู่เหือดยามันล่มมันหักลงมาสุดแห้งเนาะแม่ก็ยังหนาวอยู่นเน<อ>าะเฮือนเราลังหน่อยเลยพี่น้องเลยแบบมันรังหน่อยเพราะเป็นปานไดดอกปัญหาคือว่าลมพัดมานี่มันมันเข่าได้ทุกทางเลยความหนาวพี่น้องเลยเมือ่อวานมาซื้อน,นี่บิลลี่กับเขาอนุญาตบัตรคำนำ เห็นเด็กน้อยแถวเขตอ่าบิลลี่อยู่แหละกับบอมันว่าเขตบ้านดอกเขตห่งหางๆไปเห็นพันเอาลงเฟดอ่าตายหย่อนหนาวพี่น้องเนาะตายหย่อนความว่าบ,าบม่มีพ่อหม่มบ่เลื่ยยัง,งแหละขอมายว่านอนแข็งเลยนะเด็กน้อยก็ยังกำลังเก่าปีสิบปีไปเรี็นโอ้ลิโตนนะ้ในพี่น้องเลยยังว่าขึ้เห็นยามหนาวยามนี้จัะว่าได้เสือมาแจกนอกจลีก็อบบกขอขอบุญขอบคุณนอบแล้วนอบอีกนอกพี่น้องทางภางไทยหรือว่าน้าบ่าวน้าสาวเนาะลุงป่านาอาที่อยู่ืน สบายดีนะบ่าวนะสาวลุงป่านะอาเบ,บอร์จุกูสุคนมาชงบอลนะพี่น้องเนาะวันนี้บิลลี่กะมาเวียกเพื่อน้องเนาะแล้วก็โอกาสว่ามาเห็นเฮือนสองสาหลังละงหน้อยผ่านบิลลี่ผ่านเส้นทางตัวเนี้ยตลอดเลยแต่ว่าบ่เคยมีโอกาสได้แวะเพราะว่าเภาเมือน,นี้ก็มีเวลาแน่ก็เลยว่ามาแวะเพื่อนน,ะน้องเงินหลังนี้กับบุหูว่าซื้อเพ,นนพื่อ้ใดพี่องปะ่ะเดี๋ยวสิพาไปหาพเ,หาเาพ,าพิ่อยท่ทางเืินขาเจ้าดังไพ่ผีนะเจ้าจ,าจูเอนินรับบอลจากของเงอนนี่เอออยู่อยู่ยพี่น้องบังชีขึ้นไปเทิร์กัน ขึ actually, ้นมาจะไปขึ He ้นมามาพี <Shore wash ain> oh, ่น anyway. ้องสีผ้าขึ้นหาเพื่อนเพื่อนบอกหักที่เนาะหักเบื่อบ่กหักเนาะอือๆๆๆคันใดกับพี่น้องเลยคันใดกับพี่ตาโต๊ะแก่โอ้ยพากันเห็ดยังกินเด้เห็นไหมมาเป็นเพื่อนตัวนี้บ่กหักนะเลยเพื่อนเจ้าเคยหักบ่บ่เคยบ่ขอขึ้นเลยเด้อ เีียวถน้โอ้ยสบายดีเอ้ยสบายดีอาสบายดีโอ้ยใดยังกินข้าวแรงนี่มีอาหารกินเห็ดกินแกงบอ <ใน S 2> <ๆ S 1> ลกินแกงบอลอืมอืโอ้ได้แกงบอลกินเพิ่งมาพี่น้องพัวไปใช้เอื้อพวจ<ะ>ับไปใช้ไปแขกแล้วไปไปบา้านเกงดีไปทำงานบ่จกักบ่ ไปเฮ็ดเวียดโอ้ไปเฮ็ดเวียดโอ้บ่วน้าบัวเอ๋ยบ่พากันหนาวบ่หน้าต้องนาวแห้งบ่โดยอืมจังน้อยได้เช่าเสือมาให้เด้อเช่าเสือให้ลูกเจ้าผุรชุดนี่จับเจ้าชุดนึงอาหารแรกได้หน่เนาะใช้ข้อเบิ่งในแดดบ่เอ๋ยโอ้เก่งบ่เก่งบ่บ่มีอาหารบ่มีอาหารกินเนาะ ชื่อในได <constitutional> ้ล <c oughs> ูกเจ้าพูหน่อยนี่ว่างานเห็นเป็นแลนเนี um ่ยนั่งไปเถ้าอยู่โชคอะโลกอะโลกอะโลกอะโชคโอ้อะโลกมีแปลเป็นประชาแต่ข่อยไมนนึกว่าคิดตัวเลยอะโลกโอ้ผู้ใด้คนนี้บอกอะโลกนะคนนี้อะโลกโอ้ชื่อนะอะโลกหัวักความเนาะเด็กเขาเอาเงียนเฉพอะเอ้ยลูกเจ้านี่เอาคือว่าบรเขารงเงียนเอาเงียนใกล้อยู่บ้านเกงที่อยู่บ้านปูไม้นี่ มันไกลบอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยยากให้ไปยานรถเนาะยานรถอืมอืมบ้าตมีมุงกลางอยู่บนหัวเหินนี่บ่มีบ่มีใช่ป่ะอืมน้องเลยดื้อป่เหน้าว่าหลูกหน้าบ่เอาเชื้อไหมบ่เอาเ่เชื้อไหมจะนอนจะเบาหายเด้อเชื้อไหมพลโตเนาะเออ ออลองสบายดีพี่น้องด้วลูกสบายดีเนี่เออออลองล้าน้อยลองสมุดสบายดีเพันดูลูกเอาไปสบายดีออลเป็นว่าออลวันน่ะเออเอื่อยละวันสบายดีด้วยสบายดีสบายดีเออหนีเจอเฮ็ดไปเอื่อยเป็นบ่พูดนะเป็นน้องบ่น้องเออยังยังว่าทันหูวความอะไรเนาะคนนี้เป็นเป็นเอื่อยคนนี้อ๋ออ๋อ้าถูกึ้นมากเงินเจ้าก็เป็นแต่ยามมันหักอะไรเนาะอือพี่น้องไอ้เงินลาว ถือว่านี่ก็อาหารแรงเนาะบ่มีไฟฝ่าบ่บ่มีเชลยเชก็บ่มีบ่โอพากันอยู่จังเด๋เัากันคืนมาอยูไปยงมกัอยุงงมมืดๆเลยบ่โดยอ๋อยู่แบบมืดมืดยังเลยนะพี่น้องเลยเหนือยพอดีโอคำมาแหละก็ถือว่าเห็น้กินเห็ดยังบ่ได้ต้องใส่โคมเนาะโดยอ๋อนี่แหอะพี่น้องออ๋ออ๋ออ๋ออ ตอวขาดเน e. าะขาดอ่ะพวกเซาเซลพวเวียังอะไรพว่าอยู่ก็อยูมืดนอพี่น้องนี่ก็อยูมืดอยู่หักหนาวได้เลยลมพัดมานี่ยน่บนนบอกคือโบชส่ <อ combine. S 1> เสือกันันเออเขาโบชัยเยแยาฮะจะมีเฉยกันยาอ้จะน่อยยาเสือหายเลวเลืจะเปเลือเสื่อ้เราไปจาก็ถ่ายคลิปเลยเลปเลือเสือเลือนะเลือเสือจะ เราตัวนึงเสกกันยาวแล้วกับของลูกเราหนีคนละชุดมันเป็นชุดดิมากับเด็นดิโอ้ยเป็นห้ององบอกหักดูนอกหื่นจะเนาะอย่ามันหักเพราะไปทำงานในใดมือหนึ่งเท่าไรมาสาวหาสิบพันโอ้กลุ่มกินเยอะว่าหมื่นละหาสิบพัน ชื่อเป็นโลชื่อขาวเป็นโลอเลี้ยงลูกหน่อยกับชองคนแล้วเนาะดังไพ่เนี่ยหนิใบยาหมันใหม่เฮือดเบื่อย่ามันใหม่เด็กพี่น้องเลยชูดอาไพ่มันกิ่งลงมามดเลยเลยเฮือนนี่ดในในปุ๊บ อยากเป็นอยากยังอยากแต่ยังไงากไทยชื่อและน้อยกินน้ำป้าพี่ไว้เจ้ากินน้ำมาฮาบ่าวพี่นั่งกินน้ำพี่ไว้ต้มยังเออจะหน่อยนะบ่าวไปเอาเครื่องใหม่เด้อถาแป๊บนึงพวามแรงเอาเครื่องมาให้จะความในพวกนี้เลยพวกนี้บุกขึ้นแม่เนาะพู้นั้นขึ้นแม่เนาะจะเข้าโรงเรียนลูกจะเข้าโรงเรียน เป็นยังจ็คือบริษัทเขาเงียนบริษัทเรียนมันไกลบ่ลูหลานหน่อยว่ามันไกลเะไรพี่น้องเยมันนำกินนี่ไปเอาจะใช่เอ่ยนำกินนี่ไปตักอยู่ห้วยไกลบ่ตูนี่ฮาห้วยไกลโอ้ไกลเติบไกลนี่ตักย่างเอาใช่ห่วยอยู่ใช่ห่วยยังหิบอ่ะมาทุกโอ้ยเดินเดินดิ จ้าบอกขนมมาหรอจ้าไม่จ้าขนมจ้าบอกจ้าบอกขนม,มจะหนอ่อยขอเอาวหอเด้อเขอาโอนไม่เด้อโอ,อ,อนขนมเด้อ,อจะหน่อยเด้อจะหน่อยพี่น้องเดี๋ยวให้น้องอใายโอเล่ไปเอาอ่ะเอาเสือมาให้เพิ่นอยู่เนาะเอาเสือมาใหา้อ่ะชองไม่รู้นี่ลายมือคันพัวไปนี่จักมือจังมาเป็นทิศพุ่นบ่ช่องซ้ำมือ ได้เงินซื้อเป็นโลซื้อข้าวกิโลมาก,กิน<อ>ได้เงินนี่ซื้อข้าวกิโลมาก,กินบ่ได้บด่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเองบอ่แล้วบ่ได้เฮ็ดเลยบเ่เฮ็ดเฮ็ดให้หน้าบ่มีมีแต่เฮ็ดให้เฮ็ดให้ได้ช่องชอบปีนึงกันได้ฮะข้าวช่องชอบโอ,โอ้มาได้หน่อยแค่ข้าวบ่งามข้าวบ่งาม ดอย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 อกนนอนเครื่องใหม่เด้อแป๊บนึงเด้อเอาเลยอุนเครื่องหายเด้ออุนเสื่อใหม่เนา้อคนนี้เงียบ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 คนนี้ตอนนี้เบ่าอเล่เพิ่งกำลังเอาเครื่องมาพี่น้องเลยคอขอบมกใจเด้อผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าเพิ่งหายซื้อเครื่องมาไหวเนาะพี่สาวผู้ใจดีเพิ่งหายซื้อเครื่องมาไหวมาได้คนละชุด ในคนละชุดบ right. yes, uh, no, uh, so ่ะเอาเอ๋ยเอาใส่ให้ลูกเลยเด้อมันหนาวนี่นี่เอาใส่ผู้ใดก่อนก็ได้ผู้ใดก่อนก็ได้นี่เออเสือไม้ได้ไหนได้เสืออุ่นได้นี่อ้าวของเก่านี่ลูกอ่ะของเก่าตั้งนานเอ็นบงใส่เองดูใส่เป็นบอกใส่เลยเด้อเออโอ้ตุ้ยไว้บนนี้ ยูอเ็ดทองปุ่งอยู่บนนอน้ชไใเลย้ใช่ไมของจในหกใช่ไหมเบบล้ใไ้เมออย่าบุชาติแม่แม่บอกนุ่มนี่ใช่น่นุ่มอบเอาซ้อนซ้อนกันเลยฮะมันจังอุ่นเนยมันหนาวเนยมะแขก็ได้นุ่มเลยเวลาถ่ายหูเขากดตุวนี้บ มันจะถ่ายให้เลยนบ่อือโอ้ยงามเนี่ยบัเนี้ร้านคอยได้เสื้อใหม้เลยช <c oughs> อบอะส่งบ่ส่งบ่ใช้ก็ได้คาร์บอนหนักในช้างใส่ส่งตัวนี้อยู่อ่ะ <c oughs> เอาของแม่นี่ใ <c oughs> ส่เบิงังดุ <c oughs> เออของแม่เด้อใ <c oughs> ส่เบิังเสื้อใหม่ได้นี่ได้ น้ำแห้งบ่เขื่องกับบ่มีอากนุงงง่งอโอบอดีขักเลยเนาะบอดีงามเลยฟ้าท๊องามเลยพี่น้องเ,เอ้ยเอ้หันหน้ามาผิดด้อร้อยแนวมาผิดดูลุกแนวมาผิดดูเออ ออง,งามเ <ไป S 1> นาะถเนาะจะน้อยเด้อยางไปเอาขนมนโนโบาอยู่หลดเด้อบาพ้นตกมานี่อยู่จังเลยเอ,อทธามาลีบทพ้นตกมานตัไตง่งนงนชื่<ห>พพอพ้นผ้าแห้งๆนียามันล่มไมเนาะยาล้มเลยล้มแห้งบอกาอยู่เหือดยางมันล้ มันหักลงมาสุดแห้งเนาะเดี๋ยวนายจะเอาขนมให้ไหมจะเอาขนมมาหรอปะจ้าขนมป้อจะเอาขนมป้อแล้วอยากไดงยังเกาะอยากไดงยังเกาะโ้าแม่เบิร์นเอ้าครับ่างกระดางหรออยากนึ่งโซงอยากนึ่งเลยหนาวแล้วคิดว่า แย่อันเป็นหรอไงเวลาเมันดังเพลินดังไพ่อยู่นี่นีกน่ก็จาขึ้นย่านอยู่เพรขอย่านมันไพ่มันใหม่เลยลมมาเ้ทำมันมีคนต้องยว้มัว่ามมันลา่มนลามเนี่ยม,มักไพ่ไพ่ใหม่ขึ้นยามลมยามหนาวนี่ขึ้นย่านอ้าวยืดอ่านี่จ้างามงามงามนุ่งบอกคนอ่นกินชิโน่งบอกนุ่งบอกห้แม่นุ่งใหายบอกรับเลยมารับเลย ด,ดงามเลยเด้กระถัดถง <c oughs> ขับปะใช้จังส่วนอืมว้าวโอายเอ้ย<า>ป็ชุดเป็นชุดเป็นโคเป็นโคเลยนี่คน,<า>นจีบัคน,นจีเรืออันนี้นี่ชิกินเขาแรกเนาะข,ขั้นเมื่อว่าเมื่อวานนี้เระกินยากได้นนเนาะต้มบอบนี่ใช้เขาเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งแล้วบอกเขาเจ้า เออหนึ่งเซติปเลยหนึ่งแตมอะไรไม่แต่ว่าต้มบอสอะไรสกินบอสเนาะถ่าพัวมากกันอีกลายมืออีพี่น้องเอนไตัวนี้บ่จักอันตัวนสลุลงค่ะเออคือคืออยู่ได้บ้านแมวหรออืมก็งามพักขันจักะอ่าเดี๋ยวเขาไปเอาขนมน้ำเบาเด้ออยู่รถเด้อ ไปยังไปเอาขนมป่ะพามาถ่ายคลิปนี่เฮือนเพมันกำลังนี่หน่อยหนึ่งได้เวลายามฝนยำยังมากก็อยู่ยา,ยากเนีพี่น้องเลยอ่าโทษฮ่แลนไปแล้วไปหาพี่น้องเลยแม่ก็ยังหนาวอยู่น<ด>เนาะเฮือนเราลังหน่อยเลยพี่น้องเลยแบบมันรังหน่อยเพราะเป็นปัญหาดอกปัญหาคือว่าลมพัดมานี่มันมันเข่าได้ทุกทางเลยความหนาวพี่น้องเลยเมื่อวานมาซื้อนี่บิลลี่กันเขาอนุญาตบัตรคำนำ เห็นเล็กหน่อยแถวเขตอ่าบิลลี่ยูแหละกับประมาณว่าเขตบ้านดอกเขตทางห่างไปเห็นพันเอาลงเฟอ่าตายย้อนหนาวพี่น้องเนาะตายย้อนวามว่าบ่มีพะพม์มบ่เรื่อยังแหละขโมยว่านอนแข็งเลยนะเด็กหน่อยก็ยังกำลังเก่าปีสิบปีไปเรี็นโอ้ลิโต้ในพี่น้องเลยจังหวะคืนเห็นยามหนาวยามนี้จังว่าได้เสือมาแจกนอกบิลลี่ก็ขอขอบุญขอบคุณนอกแล้วนอกอีกนอกพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าอ่านบ้านน้าเช้านะลุงป่านาอาที่อยู่ทางต่างประเทศหรือว่าอยู่เบอร์ทงหว่องทุบบอลที่ไปทำงานอยู่แดนไกลนะพี่นาะ ที่ว่าเบิ่งคลิปของวิอลีเพิ่นกะไปดูชงสารบางเทื่อเพิ่นกะฝาก,ฝากเงินมาให้ซื้อเสือกันยาวมื้อน,นี้วิลีกะได้เสือกันมาหลายโตเติบอยู่ประมาณ450พุ่นแหละแต่ว่ากะย้ายบ่ละโต2โตไปแน่พี่น้องมื้อนี้กะเฮือนนะ่ะ3เฮือนนีส2เฮือนนี้เป็น6 6ชุดเนาะมื้อน,นี้กะเบิดไปละหกสุดแล้วละกะอยู่บ้านลุ่มผู้อีกบ้านลุ่มกัหมดไปหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเนาะสิเป็นอย่างในการติดตามถาเบิงถาส้มคลิปใหม่พร้อมกันเพราะว่าอาบิลลี่ก็จะไปเอาขอนมให้น้องแล้วก็จะออกเมื่อเลยนะพี่น้องนี่ก็หน,นาวแล้วเพราะว่าค่ำแล้วพี่น้องเลยอ่ายังพ่อท่านกินข้าวสำหรับทีมงานเนาะก็ะเป็นกำลังใจให้กันเดอ้อพี่น้องเดี๋ยวสำหรับครอบครัวนี้เนาะถ้ากว่าพายอยากให้บิลลี่เป็นสะพานบุญเนาะสวยเรียเพื่อนเรื่องได้แต่นึงจะติดต่อได้ทั้งไลน์หรือว่าทั้งวอดแอบนะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจะเพียงจำานี้เดอ้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขอขอภัยหลายๆพี่น้องสบายดี